เออรอด้วยรอด้วย ฮะ
ตามผมมา
อยู่ที่ป้า
เออ เออ ว้า
เอา
ช่วยมานี่มานี่ลงมาลงมา
อุ้ย
เอ้ย
โอ้ย ขึ้นไปไงอะ
ที่นี่ที่ไหน
ขึ้นไปไงวะ โอ้ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่ไม่เป็นไรกูนำก่อนก็ได้
กูนำเว้ย
เนี่ย
เฮ้ย
กูขึ้นไม่รอด ขึ้นไงวะ
เฮ้ยเฮ้ย
กูไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยอืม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 
เฮ้ยอย่ายิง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  เฮ้ยอย่ายิง
เฮ้ยกูขึ้นไม่รอด
วันนี้โดดขึ้นดิเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยกระโดดจะคลิปอ่ะ โอ้โง่จุงเมยมึงเนี่ย
เฮ้ยจริง
อ่ะ
ๆมันกดวี
ขึ้นรอดยัง
ใช่ไหม
ไหนว่ามึงอ่ะ มึงขึ้นเป็นไหมเนี่ย
ขึ้นแล้วเนี่ย
เอาเหรอ ไปกูเหี้ยอะไรวะ เชี่ย ไป
เดินไม่รอดเอ้ยติด
ไป
ติด ติดผี เอ้ย ปัญหาแม่งเยอะ
เดินมา ไหนว่ามึงอ่ะ
กูตกแมป
เฮ้ย ลงมาอย่าโกงดิวะ
อ่าโอเคโอเค
อ้าวผีหาย อันนี้ตามพี่มาน้อง อุ้ย
โอ้ย
<laughs>
เดินกลับเดินกลับไอ้เหี้ย
โอ้ไปแล้ว
ไอ้เหี้ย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 
ช่วยกูด้วย
ขออนุญาตพูดคำหยาบนะครับเพราะมันไม่ไหวจริงๆ
อู้เยอะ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  ไฟเหรอจะไฟจะไฟจะไฟเหรอ
โอ้โห โอ้โห โอ้โหไอ้เก่ง
ฮะ
มึงตีผีกูตีมึงแล้วกัน
จะไฟเหรอผี
โอ้ย
เปิดประตู
โอ้ยมึงเปิด
เหี้ยข้างบน
อ่ะ
นี่นี่
เออเออ
เอ้ยร้านขายอาวุธโอ้
ไหน
เก็บ
มึงไปไหนแล้ววะ
ไปฝั่ง
พี่ยังไม่ได้ของเลย
อดปิดด้วยไอ้สัตว์ปิดด้วยโอเค
ไปไงอ่ะ
ยังไม่รู้เลย
เชื่อว่าเวลาพังไปมันต้องมีเหี้ยอะไรออกมาเชื่อว่า
พังไม่ได้
มันไปไงวะ แล้วขอขอ ขอโทษนะครับที่แบบงงๆกันหน่อยนะครับเอ้ย
แล้วครับขอคัดสักครู่เฮ้ยใครเปิดประตู
ไม่ใช่กู
อุ้ย
<laughs> ไปปิดดิ
มึงเอาไป
ไปปิดดิ
มึงไปดิ
ไอ้เหี้ย
ไปห้องได้ยังไงวะ
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยจะพังให้กูไหม
ใจกล้า
เอาไปไหน
ใจกล้า
ไปไหนวะ ใจกล้าพ่อกูไปด้วย
อุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย หนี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 
ไอ้เหี้ยแกง
อ่ะ
มึงอย่าหลอกกูดิกูกลัวหน่อย
<laughs> ว่าทางไปไม่เจอว่ะ
พี่เก่งลืมปิดประตูไอ้พวกนั้นมันจะเข้ามา
เชี่ยไปทางไหนวะ
เออไปยังไงวะ
เลือดเชี่ยเลือดไขวะเนี่ย เฮ้ยทำไมอีนั่นตายวะ
ไหน เอ้ยอยู่ดีมันตาย
อีชิเค
มันไหลแล้ว
ผมจะอยู่ห้องนี้ตลอดไป
ก็ไม่ได้เหมือนกันด้วย เก่งมึงลองไปดูที่กูถ่ายไว้อะ เดี๋ยวมึงก็รู้ ว่าใครฆ่ามัน
ได้ กูก็ถ่ายไว้
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเชื่ออะไรวะ
<laughs> ควายก็มึงตีเนี่ยไอ้เหี้ย
เอาลอง
โอ้ เนี่ย
พังแม่งหมดเลย
เนี่ยข้างในเนี่ยมันต้องมีประตูนั่นไง
นี่ไงเออเออไอ้สัส
โอ้ โอ้โอ้โอ้ตาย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 
เฮ้ยอย่าใช้ปืนอย่าใช้ปืนอย่าใช้ปืน
อุ้ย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 แม่งโดดเข้ามาไอ้เหี้ย
ไฟจะไฟ
บอกกูห้ามใช้ปืนมันเสือกใช้เอง
ลุยแต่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 ไม่ได้แดกกูหรอก
แต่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 เอ้าเหี้ย
อุ้ย
โอ้
เดินไม่ได้
กูก็เดินไม่ได้
เย่เดิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตอนนี้ถ้ามันไม่ใช้ปืนมึงไม่รอดแน่
อุ้ย
โอ้ยที่อะไรแค่ผีมึงดูมึงดูมึงดูโอ้ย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 มึงดู
เนี่ยแบบก่อนนะมันเป็นแบบฆ่าซอมบี้นี่ว่ะ
เอา แล้วกูจะกลัวทำเหี้ยอะไรวะ
ไม่มันเว้ย
โอ้ก่อนมึงจะตายนี่สุดยอดมากอืมอืมอืม
อุ้ยเอฟกดเอฟ
อืม อืมอืม
กดวิ่งวิ่งวิ่งหนีเอาตัวรอด
เฮ้ยมึงไปแล้วเหรอ
<laughs> วิ่งหนีเอาตัวรอด
มึงอยู่ไหนเนี่ย เอออยู่
วิ่งหนี
กูวิ่งตามมึงมาเนี่ย เอา อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย อุ้ย เอาเชียนิ่ง เอ้ยกูเดินเข้าไม่รอด
โอ้ย
อะไรวะ เกิดอะไรขึ้น โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ลงไปลงไปลงไป
ไปไหนวะ ไปแกง
ข้างล่าง
มึงก่อนเลย
อ่ะกูให้เกียรติมึง
ไม่เอา
ไป ไป
เก่ง กูขอบอกอะไรมึงอย่างนี้นะ
ว่า อ้าว
อ้าว เชี่ย ชิบหายแล้ว เชี่ยเก่งรอกูด้วย เอ้านี่มันก็หน้าบ้าน
ชิบหายแล้วลง ว่าลงไปต้องมีเหี้ยอะไรแน่นอนอะ
เอ้ากูลงไปแล้วอ่ะ
ลงไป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 
เอ้ยกูมองไม่เห็นมึงอ่ะ
เปิดประตู
เอ้ากูต้องเปิดเหรอ
เออเปิดดิ
ไปดิเก่ง เก่งกูเปิดประตูแล้ว ไอ้เก่ง
ไม่ลงอะไอ้เหี้ยอย่าลงนะเว้ย
ลงแล้ววะ ลงแล้ววะ
หายิงกำแพงอะ
เชี่ยแม่งก็มือชิบหาย
โอ้ย
อะไรวะ
สัตว์
เก่งเดินออกไปข้างนอกดิ มึงกล้าปะ
ก็ตกสิครับ
ไม่ก็โดดข้ามไง
ว้าวว้าว
เอากูโดดไปไม่ได้ เย้เราผ่านแล้ว
เย็ด
ผ่านแล้ว
วู้
ผ่านแล้วเว้ยผ่านแบบงงๆอ่ะ
วู้
เอ้ย เราผ่านแล้วอ่าจบปิดคลิป ก็เอ่อ
ก็บ๊ายบายเพียงเท่านี้นะครับโอ้อะไรเนี่ย
ครับคลิปนี้ก็ขอจบไปไว้เพียงเท่านี้นะครับ
บ๊ายบาย
อย่าลืมกด Subscribe นะครับ หรือไม่ก็จับตะไคร้ก็ได้นะฮะ ไม่ว่ากัน ก็คลิปนี้ก็ขอจบไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ